ที่เลย
ค่ะ
นะคะเต็มอัตราศึกเลย
อืม <chuckles>
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครอยากได้ชิ้นแรก 1,500 ชิ้นที่ 2 1,000 บาทเท่านั้น
ค่ะ
นะคะไปหุ้นกับเพื่อนซื้อก็ได้
อ่ะ ซื้อก็ได้
นะคะไปหุ้นกับเพื่อนก็ได้ถ้าใครอยากได้ก็โทรไปตามเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอแต่ Return Contact นะคะตอนนี้นะของเหลือน้อยมากๆตัวนี้จะทำให้ลดความแดงของตานะคะแล้วก็ตาดำนะกลมโตมากขึ้นและม่านตาเปิดกว้างมากขึ้นบำรุงสายตาทำให้ตาไม่แห้ง
ค่ะ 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 อืม
ลดการปวดเมื่อยรอบๆดวงตานะคะถ้าเกิดสมมติว่าใครกินไปแล้วเนี่ยจะรู้สึกเลยว่าเอ้ยทำไมตาฉันโตขึ้นเอ้ยทำไมตาฉันดีขึ้นไม่เจ็บ
ค่ะ ค่ะ
นะคะ Return Contact ตัวนี้นะคะ ใช้ไปแล้วเนี่ยตาจะสวยเหมือนใส่คอนแทคเลยนะคะ
เหมือนใส่คอนแทคเลยตาโตแบ๊วเกาหลี
แบวตาจะโตขึ้นจริงๆ
ค่ะ
ตัวนี้เป็นลูทีนนะคะแล้วก็มีวิตามินหลายตัวที่ช่วยบำรุงเรื่องสายตา
อืม
ใครอยากได้กินวันละ1 เม็ดตัวคุณเองนะคะลูกคุณที่เล่นอยู่คอมพิวเตอร์เยอะๆ
ใช่ค่ะ
พ่อแม่ปู่ย่าตายายที่เป็นผู้ใหญ่แล้วก็กลัวว่าตาพวกท่านเหล่านั้นจะเสีย
อืม ค่ะ
วันละ1 เม็ดพอไม่ต้องเกินนะคะเกินก็ไม่มีปัญหาแต่วันละ1 เม็ดเนี่ยเพียงพอแล้ว
ค่ะ
นะคะอ้าวใครอยากได้ตัว Return Contact เนี่ยกล่องนึงมี30 เม็ดนะคะราคาเพียง 1,490 บาทเท่านั้น
ค่ะโอ้โห
ถ้าใครอยากได้อย่ารีบเลยนะคะผลิตภัณฑ์ของ Return แล้วก็ตัว 1,990 สิยิ่งวิเศษสุดเลย
1,990ตัวไหนคะ
Expressway เซรั่มตาสวยครีมทาฝ้าไมเคิลแคปซูลตัวปลูกผมแล้วก็เลซี่ครีมนะคะไม่ได้โชว์ไว้
อ่า ไม่ได้โชว์ไว้ได้ดี
ทั้ง 6 ตัวนี้ราคาชิ้นละ 1,990 บาท
อืม
ถ้าคุณซื้อชิ้นแรกคุณจ่ายเพียง 1,300 แต่ถ้าคุณซื้อชิ้นที่ 2 คุณจ่ายเพียง 690 บาทเท่านั้นลดเกิน
อ๋อ
50% ในชิ้นที่ 2
ลดเกินไปอีกอันนี้ก็เป็นอีกโปรโมชั่นหนึ่ง
มี 2 โปรโมชั่นใครฟังไม่ทันนะคะใครเป็นสิวเป็นฝ้าเป็นกระผมร่วงนมเล็กเอวหนาอยากจะผอมลงมาเหมือนพี่อ้วนโทรไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่
ค่ะ นมเล็ก ค่ะ
026921973-5 แต่รีบโทรไปนะคะพี่บอกเลยของบางอย่างหมดแล้วนะคะ
ค่ะ
ของบางโปรในบางตัวในหมดแล้ว
อืม ค่ะ
ถ้าถามว่าพี่อ้วนใช้อะไรนะคะก็ Return Cocktail นี้ทุกคืนแน่นอนแล้วก็ตอนเช้าเนี่ยสลับไปสลับมา
ค่ะ อืม
แล้วก็ทุกๆคนเห็นนะคะว่า90 โล
ค่ะ
แวบลงมานะคะเหลือเพียง
เพียง
73 โล
73โล
แล้วก็ไปหาหมอหมอตกใจอะลดได้ยังไงไขมันในตับหายหมดเลย
ไขมันในตับก็หายไปด้วย
ดีค่ะหายไปเลยใครอยากได้สูตรลดความอ้วนของ Return ก็โทรไปตามเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอ
ค่ะ
นะคะแต่ว่าอย่าลืมนะคะ
อ่ะ
SMS เข้ามาเลยนะคะ
ใช่แล้วล่ะค่ะคุณอยากจะทำศัลยกรรมส่วนไหนมากที่สุดแล้วก็เพราะอะไรถ้าเป็นอ้อมเหรออ้อมว่าในกล้องหน้าดูใหญ่ไปอ่ะอยากทำให้เล็กลง
ไหนดู บ้า คือผู้หญิงเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นโรคจิตนะ
<laughs> โรคจิตไง
เพราะว่าคนที่ว่าสวยไม่พอนี่มันไม่ได้นะมันสวยจากสวยมันจะกลายเป็นซวยไง
ค่ะ ก็มีมาเยอะแล้วด้วย
มีพี่บอกเลยไปฉีดอะไรเพื่อลดกามเนี่ยพี่ว่าหน้ามันดูประหลาดจะตายแล้วบอกเลยนะคะว่าเคยไปทำครั้งหนึ่งเจ็บเกือบตายแล้วก็พูดก็ไม่ชัด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พูดไม่ชัดแต่พูด ไม่ชัดแล้วก็ แล้วก็พอมันถึงเวลาเสร็จปุ๊บมันจะดีดกลับมาพี่ว่ามันน่าจะอาจจะใหญ่กว่าเก่าซะด้วยซ้ำไป
ค่ะ
แล้วก็การที่เราหน้ารูปผิวหน้าดีตึงใสอย่างเงี้ยถึงแม้ว่าจะหน้าอ้วนไปนิดใหญ่ไปหน่อยแต่ว่ามันก็จะดูเป็นธรรมชาติอะ
ค่ะ ธรรมชาติ
อย่าทำนะ
อันนี้จริงอ้อมก็เชื่อค่ะเพราะว่าสังเกตมาเพื่อนที่ไปทำอะไรมาไม่ว่าจะเป็นไปฉีดลดไขมันที่เขาเรียกว่า
ไม่เชื่อว่าลดจริง
ไม่
พี่ไม่เชื่อ
แต่ช่วงที่หน้าเล็กไปเนี่ยต้องบอกว่า เวลาจะยิ้มหรือว่าเวลาจะพูดเนี่ยหน้าดูแข็งมากแบบ
มันดูประหลาด
ใช่มันดูแข็งแข็งบอกไม่ถูก
มันดูประหลาดมันเหมือนคนศัลยกรรมพลาสติกเยอะนะคะอ้าว
ค่ะ อืม
SMS ดีกว่า 4247276 นะคะแล้วก็ช่วงหน้ามาดูซิว่าตัวซีนอเนี่ยรักษาอาการนอนกรนนะมันทำได้จริงไหมพร้อมกับมาคุยเรื่องศัลยกรรมกันต่อ
ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะเดี๋ยวกลับมาค่ะ ค่ะขอต้อนรับกลับเข้าสู่รายการเป๊ะ Perfect Life ช่วงที่2นะคะ
อ้าวกำลังจะดังกว่าฉันนะเนี่ยต้องร้องเพลงประกอบหนังด้วยนะเนี่ย
โอ้ยต้องเต้นด้วยร้องเพลงด้วยเดี๋ยวต้องคุยกับพี่ตั๊กภาษามืออีกด้วย
อ้าวเก่งไหมล่ะ
เก่งทำหลายอย่าง
คือเรื่องนี้หนังเรื่องนี้ถ้าเกิดว่าถ่ายออกไปนี่เธอออกมานี่เธอต้องเป็นแบบเก่งเลยเพราะว่าตอนนี้บอกเลยนะคะบริษัทยักษ์ใหญ่จองตัวนะคะ
จองตัว
หนัง เนี่ยไม่พูดให้ฟังเขาฟังเฉยๆนะคะอีกเรื่องหนึ่งนะคะต่อจากเรื่องนี้เลยสองเรื่องซ้อนใช่ไหม
ค่ะ อ่า สองเรื่องซ้อน
<laughs> ใครนอนกรนนะคะคนที่ว่านอนกรนเนี่ยมันจะเสียหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องระบบประสาทนะคะเรื่องสายตาเรื่องทางเพศแล้วก็
ค่ะ นอนกรน อืม ค่ะ
ทุกๆเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องการทำงานความจำ
ค่ะ
เรื่องอารมณ์เรื่องการหมุนเวียนของเลือดทุกอย่างเลยนอนกรนเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้จริงๆแล้วก็คนนอนกรนจะตายเร็วนะคะแล้วก็
ค่ะ ใช่ค่ะ
คนนอนกรนเนี่ยมันไม่ใช่แค่รำคาญนะคะมันอาจจะทำให้ถึงเสียชีวิตได้เลย
ใช่ค่ะ
ตอนนี้อาการนอนกรนเนี่ยเราบอกเลยนะคะว่ามันเป็นโรคที่อันตรายอย่างหนึ่ง
อืม อืม
แล้วก็หลายๆคนที่เป็นโรคอาการนอนกรนเนี่ยเขาจะใช้วิธีการรักษาก็คือไปตัดหนังที่บริเวณช่องคอ
ให้มันกว้างขึ้นเหรอคะ
ให้มันกว้างขึ้นไปคว้านช่องคอให้มันกว้างขึ้นแต่ว่าพี่บ๊อบอ่ะบางกอกทูเดย์อ่ะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
พี่บ๊อบเนี่ยไปตัดมาเชื่อไหมว่า น้ำหนักหายไป10 กิโลกินอะไรไม่ได้เลยระบบทุกอย่างมันก็เสียเหมือนกันนะเล็บเล็บนี่หยิกหยิกหมดเลยนะเพราะมันกินอะไรไม่ได้คือมันอ้าว
อืม จริงเหรอคะ โอ้ย
กลืนอะไรเข้าไปก็ไม่ได้
อ๋อมันก็ผ่านมันลำบาก
กินน้ำยังแทบจะไม่ได้เลย
โอ้ยลำบากอ่ะ
ลำบากมากๆแล้วก็อีกอย่างนึงก็คือใช้ไฟฟ้าช็อตที่คอ
ค่ะ อ่ะ ช็อต
นะคะการใช้ไฟฟ้าช็อตที่คอเนี่ยมันก็จะทำให้ หนังผนังคอนะหดกลับไปแต่รู้ไหมพี่มีความรู้สึกอันนี้ส่วนตัวพี่เองเลยนะว่ามันจะเป็นการรักษาระยะแบบปลายเหตุ
ค่ะ ค่ะค่ะ สั้น ที่ปลายเหตุ
แต่ว่ามันมีสมุนไพรหลายอย่างนะคะที่ช่วยเรื่องรักษาอาการนอนกรนได้
ใช่ค่ะ ค่ะ
มีอะไรบ้าง
มีขมิ้นชันนะคะ ในขมิ้นชันเนี่ยเขาบอกว่ามีวิตามิน
อืม
A C E เลยนะคะแล้วก็ยังมีสารต้านอนุมูลอิสระค่ะ
อืม อืมอืม
แล้วก็ยังมีสารที่จะไปช่วยทำความสะอาดเยื่อเมือกที่เกาะตามผนังช่องคอด้วย
ตัวนี้เวลากินเข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ยคอเราเนี่ยจะไม่มีเมือกมันเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะลดการอาการระคายคอ
ค่ะ ค่ะ
แล้วพอเสร็จปุ๊บเนี่ยเวลากล้ามเนื้อเวลากินเข้าไปมันจะหดเข้าไปได้ง่ายด้วย
อีกตัวหนึ่งนั่นก็คือว่านเหลืองหรือว่าขมิ้นอ้อยนั่นเองค่ะเขาบอกว่าสารตัวนี้จะทำให้หลับสบาย
อืม
แล้วก็ตื่นมารู้สึกสดชื่นไม่อ่อนเพลียค่ะ
ตัวขมิ้นอ้อยตัวนี้นะคะนอกจากหลับสบายแล้วเนี่ย
ค่ะ
มันจะช่วยล้างไขมันนะมันจะทำให้เราเนี่ยสลิมลงผอมลงด้วยเพราะว่าขมิ้นอ้อยมันจะร้อน
ค่ะ ด้วย ค่ะ
พอกินเข้าไปพอเราผอมลงเสร็จปุ๊บกล้ามเนื้อทุกส่วนเนี่ยมันก็จะแห้งมันก็จะหดเข้าไปด้วย
ค่ะ
มันจะลดอาการนอนกรนแล้วก็จะทำให้คุณหุ่นดีด้วย
หุ่นดีด้วย
อืม
แล้วมีอีกตัวหนึ่งค่ะ
ค่ะ
ไพลค่ะ เขาบอกว่ามีสารต้านอนุมูลอิสระเช่นเดียวกัน แล้วก็
อืม
มีสารที่ช่วยลดอาการอักเสบด้วย
อืม
ค่ะ อีกตัวหนึ่งเขาบอกว่าเจตพังคีค่ะ
อืม
อันนี้เขาบอกว่ารู้สึกสดชื่น แล้วก็ไม่อ่อนเพลีย แล้วก็ช่วยในการฟื้นฟูกล้ามเนื้อต่างๆในร่างกายด้วย
อืม อืม
ค่ะ และตัวสุดท้ายค่ะ กระทือ เขาบอกว่าช่วยขับลม ในหลอด
กระทือ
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 เออ
<laughs> กระทือ กระทือ
เออ ดอกกระทือ
นั่นเอง ช่วยขับลมในกล้ามเนื้อ
อ่ะ เขาบอกเลยว่าเส้นเอ็นแล้วก็กล้ามเนื้อทุกอย่างมันจะมีลมอยู่ด้วยตัวกระทือดอกกระทือพอกินเข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะทำให้ไม่มีช่องว่างระหว่างเส้นเอ็นกับกล้ามเนื้อเพราะฉะนั้นเนี่ยพอมันไม่มีช่องว่างเสร็จปุ๊บผนังกล้ามเนื้อเนี่ยมันก็จะหดเข้าขึ้นไป
ใช่แล้วค่ะ ค่ะ
มันจะทำให้ช่องคอเรานะเปิดกว้างขึ้นและสมุนไพรทั้งหมดนี้นะคะมันรวมกันอยู่ในตัวซีนอตัวนี้นะคะกินซีนอแล้วพี่บอกเลยว่าพี่ลดอาการนอนกรนพี่ช้างลดอาการนอนกรน
อืม ค่ะ ค่ะ
พี่ช้างนี่หายเลยนะ
หายเลยไม่กลนเลย
พี่ช้างบอกเลยบอกโอ้ยนอนก็เชื่อไหมว่าตอนนั้นนะที่พี่ไม่ได้นอนกับพี่ช้างเลยทำไมรู้ว่าพี่เป็นคนนอนกรนมากนะ
ค่ะ
พี่ก็สงสารผัว
<laughs>
เอาผัวกลับไปนอนบ้านแม่
ค่ะ <chuckles>
แล้วก็เอาตัวพี่ก็นอนบ้านเรือนไทยตอนนี้กลับมานอนร่วมกันแล้วนะคะเพราะ
อ๋อ กลับมานอนร่วมกันแล้ว
ตัวนี้เนี่ยอ้วนนะคะพี่อ้วนเนี่ยพยายามจะเอาเข้ามาขายในรีเทิร์นแต่ว่ามันไม่ได้เพราะว่ามันเป็นยาแผนโบราณใครอยากได้ก็ต้องโทรไปตามเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอแล้วก็สั่งซื้อได้เลยสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยแล้วบอกเลยนะว่าคนรับโทรศัพท์คือเภสัชกรเจ้าของบริษัทนะคะโทรไปสอบถามได้เลย
ค่ะ อืม ค่ะ อืม เจ้าของบริษัทเป็นเภสัชกรด้วย ก็เอาเป็นว่าเชื่อถือได้แน่นอนค่ะ
นะคะ
อืม
ตอนนี้การทำศัลยกรรมดีกว่า
ค่ะพี่อ้วนคิดว่าเป็นยังไงคะ
หนูเคย
จำเป็นไหม
คือถ้าถามว่าจำเป็นไหมคือในสมัยปัจจุบันเนี้ยการทำศัลยกรรมในเมืองไทยมันเป็นเรื่องธรรมดา
ปกติเลย
ปกติธรรมดานะคะแล้วก็ผู้ชายเดี๋ยวนี้ทำศัลยกรรมดูเกาหลีสิพี่ไปเกาหลีมานะ 3-4 รอบนะ
ค่ะ
คือเกาหลีเนี่ยโอ้โหเป็นเมืองในฝันเห็นพระเอกเกาหลีเห็นผู้หญิงเกาหลีโอ้ยอยากไปจะต้องเจอแต่คนรูปหล่อเดินเต็มถนนไปหมดเลย
<laughs> ค่ะ
พอไปเสร็จปุ๊บปรากฏว่า คนรูปหล่อเนี่ยไม่มีเลย มีแต่ในทีวีกับมีแต่ใน magazine เท่านั้น เพราะคนเกาหลีนะคะ
ค่ะ
ดาราเกาหลีแทบจะ100% ทำศัลยกรรมทั้งหมด
ค่ะ ทุกคนเลย
ทั้งทุกคนทั้งผู้หญิงและก็ผู้ชาย
อันนี้อ้อมก็เชื่อนะเพราะว่าจมูกมันแบบสูงเกินเหตุอะ
ทุกคนค่ะ เพราะฉะนั้นการทำศัลยกรรมในบ้านเราเนี่ยเดี๋ยวนี้มันก็ ขอโทษค่ะมันก็เป็นเรื่องปกติธรรมดา
ปกติไปแล้วค่ะ
ผู้ชายหลายคนนะคะ เดี๋ยวนี้นะคะ กรีดตา เสริมจมูก ทำฟิลเลอร์ฉีดคาง
เชื่อ เชื่อค่ะ
เชื่อไหมคะ
เชื่อเพราะว่าอ้อม